ร้าน
สวัสดีค่ะ
พี่เดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านไง
อ๋อ เดินหรือวิ่งคะเนี่ยหัวเปียกเชีย
เดินจะวิ่งวิ่งไม่ไหวตอนแรกกะว่าจะวิ่งแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวคลิปลงพรุ่งนี้นะที่ถ่ายกับรันอะ
คลิปไหนคะ
ที่ไปทำข้าวให้อ่ะ วันเกิดอะยังไม่ได้ลงเลยลงพรุ่งนี้
อ๋อ อ๋ออ่ะทุกคนเตรียมปั่นวิวนะคะ
โอ้เดี๋ยวนี้ไลฟ์ทุกวันเลยนะไม่ธรรมดานะรันนะไม่ดาว TikTok นะ
หาค่าเทอมให้น้องค่ะ
พี่เห็นไลฟ์ทุกวันนะอยู่นี้นะตีสอง
หา
ตีสองตีสามยังไลฟ์นะพี่เห็นนะขยันเนาะ
หาค่าเทอมให้ลูก แล้วเห็นได้ไง ไม่นอนหรอ
ทำไมอยู่ ใด ก็ ดูบอลนะเมื่อวานดูบอลเนี่ยแล้วก็เห็นแบบ
อ๋อ มีแค่เมื่อวานเนี่ยแหละ
ดูบอลไงแล้วก็
ตีสองค่ะ เฮ้ยในล่าเหา
จังหวะกำลังจะนอนเนี่ย
อ๋อ
ในล่ามา เห็นในล่าไม่ได้ป่ะเห็นในล่าแล้ว TikTok ชอบแบบไอ้นี่ป่ะ เหมือนคาบเห็นหมาป่ะ
ไม่นะหนูเอาทาโร่มาอุ้มก็ไม่เป็นไร
ลูก มานี่มา เอาเหรอ
อ๋อหรือทาโร่ไม่ดังหรือเปล่า
ไม่ใช่ตัวหนูอ่ะไม่ได้
อ๋อหนูไม่ดังหรือเปล่า เขาก็เลยไม่จับพี่นิกกี้ดังไงเขาก็เลยแบบจับ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เห็นเกี่ยวเลย
เกี้ยว
คนเยอะอะไร
แบบบุคคลที่ติดตาม
นี่ดูพี่สุดยอดไปละใช้แม่เช็ดพื้นอะ
ไหน
ดูแม่พี่ดิเช็ดพื้นอยู่
ใครอ่ะ
โอ๊ย
ต้องรัน
แม่พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
อ๋อ คนเยอะสวัสดีค่ะ เช็ดทั้งหลังเลย
พี่นิกกี
เชื่อไหมทำข้างหลังชั้นบนถึงชั้นล่าง
้
ฮะ
เออข้างล่าง
ใช้แม่ไง
วันละ30,000
แม่ค่ะหนูว่า
ใช้แม่ใช้แม่
เช็ดทั้งบ้านต้องวันละ50,000แล้วค่ะ
แม่ไม่ทำใครจะทำอ่ะ
โหวันละ50,000วันละ50,000เลยพี่จะเอาเงินจากไหนมาให้อ่ะ
ค่าไปเที่ยวไง
โอ้ยเดี๋ยวหยิบน้ำก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวคุยเล่นด้วยก็เมื่อวานพี่เห็นน้องรันก็ไลฟ์ตอน
ใช
กี่โมงตีสองกว่าแล้วว่ารันยังไลฟ์อยู่เลยอะพี่ดูอยู่
่ ใช่ใช่เอ้ยเมื่อวานเลิกไลฟ์เร็ว
ยังตีสองกว่าพี่ตีหนึ่งกว่าไม่รู้ตีสองบอลจบอ่ะพี่ยังเห็นเรายังไลฟ์อยู่เลย
ไม่ใช่แล้ว
อันนี้มัน
หรือเมื่อวานซืนไม่รู้ว่าดึกดึก
วันหนึ่งวันก่อน
มีดึกดึกเลยอ่ะ
กี่โมง5 ทุ่มเที่ยงคืนปะ
วันที่มีบอลคือวันที่หนูไปนี่กับพี่เมาส์ไปไลฟ์ขายนาฬิกากับพี่เมาส์ ผิดคนแล้วแฟนคลับบอก
แต่เห็นหนูไลฟ์ดึกดึกอ่ะ ดึกดึกเลยอ่ะ
เมื่อวันซื้อเมื่อวันซื้อวันเสาร์
ดึกดึกเลยอ่ะหนูไลฟ์อ่ะ แล้วนี่เรียนจบแล้วเหรอ
ยัง <laughs> เดี๋ยวทำวิจัยเนี่ยคืนเนี้ยต้องทำงาน
แล้วอยู่ได้เรียนไหนอ่ะ
สาธิตปทุมวันค่ะ
เอาแล้วตอนแรกเรียนไหนอ่ะอยู่ได้อ่ะ
ตอนแรกเรียน เรียนมหาพุทธารามในพระราชอุปถัมภ์
โอ้ตอนนี้ย้ายไปโรงเรียนไฮโซนะ
ม.1แล้วไงคะ
แพงดิค่าเข้าแพงป่ะ
งั้น ค่าเทอม 50,000ค่ะ
อ๋อโอเคก็บอกพี่สาวเลิกซื้อกระเป๋าดิ
ฮะ
ก็บอกพี่สาวเลิกช้อปปิ้งไงเอาให้น้อง
หนูเลิกแล้วหนูไม่ได้ซื้อของอะไรเลยไม่ใช้ตังค์เลย
เออพี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ตังค์ในช่วงนี้เก็บตังค์โปะบ้าน คนดูเท่าไหร่อะรันอะ
ไม่บอกหรอก
เมื่อกี้แอบเข้าไปส่องอยู่300ป่ะ
557
โอ้ขึ้นมาแล้วเหรอ ของพี่น้อยมากเลยแต่ว่า1,400แต่น้อยแต่น้อย
อืมค่ะ
FC บอกรัน570 400 FC บอกรัน 400เองพี่1,500
หก 640แล้วตอนเนี้ย
FC บอก400 เนี่ย
ตอนนี้ 640แล้ว
ของพี่1,500 เอง
อ๋อ พี่นิกกี้ FC บอกว่าอยากให้หนูแนะนำฮาน่าให้หน่อย
ฮาน่าคือดาว TikTok เหรอ
ใช่ ตอนนั้นที่หนูบอกพี่นิกกี้ไปแล้วอ่ะเขาน่ารักอ่ะเขาพูดเก่ง
น่ารักหลายคนเลยใน TikTok อะพี่เห็นแล้ว น่ารักเยอะ ทำไมเดี๋ยวนี้เขาพูดเก่งจังเขาเป็นคนไทยกันเหรอหรือว่าเขามาอยู่เมืองไทย
เขาอยู่เมืองไทยนานแล้ว
เอาเหรอ
ใช่หนูก็เพิ่งรู้เขาเคยไปถ่ายคลิปกับพี่คิวเทด้วย
แต่ คนเกาหลีคนอื่นไม่ใช่นะคนเกาหลี
อ๋อ
แต่ว่าคนเกาหลีบางคนเขาก็อยู่เกาหลีนะไม่ได้อยู่ไทย
อ๋อเออเห็นเขาแบบพูดคล่องเลยอะ ไหนมีสาวๆเนี่ยลากสาวมา หน่อยดิมีสาวปะวะ มีไหมแล้วรันไลฟ์กับใครอะปกติทุกวันอะ
ก็ไลฟ์คนเดียวเนี่ย <laughs> มีพี่พิงกี้
แต่ก็เห็นแบบ เขาอ่อนพี่ผมเห็นพี่เอ้ยพี่เห็นพี่พิงกี้เขาร้องเพลงอยู่ป่ะ
เอาเหรอเนี่ยอันนี้มันเขามันขึ้นว่าเชิญได้อะแล้วก็มีคนเกาหลีด้วย
เกรงใจเขา
โกยูโกยู
เกรงใจเขาดิ
โกยูโก E E U N เกาหลีคืออะไรอะโกยุน
อึนป่ะ
โกอึน
เดี๋ยวเขาคุยไม่รู้เรื่อง
ไม่เขามี
สวยป่ะ
ถ่ายสวยรูปโปรไฟล์สวยเลยอะ
ฮะ
อุ้ยลองฮาน่าสิฮาน่าเขาPK อยู่ นี่ไงเอามาแนะนำให้
แม่เข้ากล้องไหมแม่ถ้าพูดเก่งขนาดนี้
ฮะ
<laughs>
ไม่กล้าไม่กล้า
แม่เข้ากล้องไหมถ้าพูดเก่งขนาดนี้แม่
เป็น
ฮะ
ดาว TikTok พี่นิกกี้
แม่เหรอ
ถ่าย TikTok ทั้งวัน
ดูแม่พี่เป็นไงเมื่อกี้ถูพื้นแล้วนี่ถูอีกเป็นไง ดูถูถูดู นี่
กลางวัน
แม่พี่นิกกี้เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหมแม่น้องรันถาม
ฮะ
เหนื่อยไหมน้องรันถาม
เหนื่อยนะเหนื่อยกับแมวมากกว่า
แต่เหนื่อยกับแมวมากกว่าเห็นป่ะ สงสารแม่จ้างแม่บ้านเถอะแม่บ้านก็มีนะครับ แต่เขาจะไม่ได้มาทุกวัน
แต่ว่า ใช่เห็นเคยเห็นแม่พี่นิกกี้บอกว่าเพราะว่ากลัวด้วยเพราะพี่นิกกี้ไปทำงานไม่อยู่บ้าน
ไม่ ตอนนี้มันต้องเช็ดเพราะว่า มันซ่อมไอ้นี่ไงทุกวันซ่อมห้องน้ำ
อ๋อ
ห้องน้ำมันรั่วดูดิ ซ่อมหมดเลยกระจกเห็นป่ะ
อุ้ย
ซ่อม ทั้งหลังเลย
แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
ไม่รู้เลยเซ็งเลยพี่ก็ตอนไปอังกฤษอะพี่เซ็งไงพี่อาบน้ำไม่ได้ไงพี่ก็เลยบอกว่า ให้มาทำให้เสร็จแต่ว่าไม่เสร็จ
อ้าว
อืม
อ๋อคือเป็นมานานแล้วเหรอ
เป็นสักพักแล้วแล้วก็อยู่ดีพี่ก็ มาฉี่ข้างล่างไงแล้วแบบเอ้ยทำไมน้ำมันไหลวะอ๋อโอเคมันรั่ว
อ๋อ ดี
ร้านเท่าไหร่คนดูอะ
800ค่ะ
พี่2,200อะเด็
ขึ้นแล้วไงขึ้นแล้ว มี
ไหนไหนร้าน
บอกว่า ฮาน่าว่างแล้วจะชวนไหม เชิญพี่ใครอ่ะ
ได้มาเด็ร้านชวนมาเด็
พี่นิกกี้จะ
ร้านชวนมาเด็
ขำ หนูว่าพี่นิกกี้ต้องขำแน่ๆอ่ะ แบบ ขำจากเลยอ่ะ
เห็นแล้วมีคนพูดเก่งๆอะไปเชิญพระมาละพระ
ใครอ่ะ เชิญฮาน่าไม่ได้ครับ
ไม่รู้อะ อ๋อเหรอ
อ้าวนี่ใครอ่ะ
เชิญพระพระไม่รู้พี่เชิญพระไปคนหนึ่งอะ
ใส่ตาม
ไม่รู้พระรับป่ะ <laughs> พระ
รับไหม
หรือเขาไม่รับ โอ้ย ไม่สบาย
อ๋อ แต่เขาไม่รับนี่
พระไม่รับปะเด็
ใช่เพราะว่าบางทีเขาไม่รู้ไงว่าเราเป็นใคร
ไซตามะ อ๋อ
หรือเชิญแฟนคลับ
อันแล้วแต่
เชิญแฟนคลับได้ปะไม่ได้
เอาเลยแล้วแต่เลยได้หมด
แล้วหนูทำอะไรพวกนี้
พรุ่งนี้ลั่นเหรอคะ พรุ่งนี้มีเรียนร้องเพลงอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ไปร้องเพลงด้วย
แล้วเพลงที่หนูปล่อยมานั่นคือซิงเกิลของหนูเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เหมือนจริงๆแล้วแบบ
อ้าว
ใช่ซิงเกิลของหนู
พี่ ไม่ชิงซิงเกิลของหนูแต่ว่ามันเป็นแค่แบบ ทดลองก่อน จะพูดไง
pre single
ใช่ใช่ตอนแรกคือพี่ไก่เขาเหมือนทำมาให้หนูแบบฝึกร้องเล่นๆอะไรอย่างนี้แล้ว
ใช่ไหม
พี่จี๊บเขาชอบพี่ไก่เขาก็เลยต้องไปแต่งเพิ่มตอนแรกมันมี30วิก็เลยต้องไปแต่งท่อนเพิ่มมานิดนึงแล้วก็ขายงานใช่
อ๋อแล้วแต่เพลงน่ารักอยู่นะ
ใช่หรอปีนี้ได้ช่อดอกไม้ใหญ่
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องแค่ชมว่าเพลงน่ารัก
<laughs>
แม่ฟังรันร้องเพลงไหมเอาแป๊บนึงพี่ขอถอดหูฟังก่อนแม่พี่เขาบอกเขาอยากฟัง แป๊บนึงขอถอดหู รันเปิดเพลงให้แม่พี่ฟังหน่อยดิแม่พี่เขาอยากฟังอ่ะ
ได้ค่ะ
เปิดเลยลูก
เต้นด้วยเต้นด้วยเปิดเลย
เปิดไปเล่นไป
เพลงเหมือนตอนพี่ม.1เลยอ่ะ
เหรอ
จริงเหรอ
ไหนดูดิ
เด็กๆน่ารักดี
อ่ะเปิดที่ลูกเปิดที่ลูก
ร้านเปิดหน่อยนะ
ครับ
ไม่ด้วยนะ
ออน
ร้องด้วย
นี่ on air อยู่
ถ่ายทอดสดอ่ะ
เอาเหรอ วิตายแล้วอีฉันไม่รู้เลยนะ
เปล่าเหรอนึกว่าคุยกับรันเหรอ
ใช่ก็ถูพื้นนี่ไม่อายคนเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก อ้าวมันมีใครที่ไหนแล้วใช้แม่ถูพื้นอ่ะอายุ30กว่าแล้วอ่ะก็ต้องงี้แหละ
อภิชาตบุตร แม่ต้องได้ช่วยแล้ว
จริง
ตามเต้นเร็ว แม่เปิดเพลง
ยังมันยังไม่ถึงท่อนเต้นเลย
แม่เปิดเพลงแล้วถูพื้นดิเหงื่อจะได้ออก นี่มีท่า นี่
นั่นแน่
นี่
นั่นแน่
นี่นี่ นี่
เออ เออ
นี่
เออมาสอน
นี่
เออมา
นี่นี่ยืนนี่ยืนเต้นหน่อยยืนหน่อย
ต้องมาสอน แม่ให้เต้น cover หน่อยดิเออ
นี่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 ยืนนี่ยืน
ยืนนี่เสียง
ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
เสียงรันเหรอ
เสียงรัน นี่ นี่ ไหนเต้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 น
เต้นที่อ่ะตา
นี่ ไปยืนดิ เร็วๆน้ำโดนเดี๋ยวแม่พี่เต้นตามไม่ออกทำกาย
เออ
แต่งตัวไม่สุภาพ
เอารู้แล้วเพลงที่ต่อไปดังแน่หน้าบิ๊กซีเปิดกันตามโลตัสเต้นแอนโอบิกมา
อ่ะ เอาเร็ว เอาเร็วมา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 
เร็วเอามา เอาเร็วเร็วเพลงมา
เอายังไงล่ะยังไงล่ะ
เพลงไม่ได้เพลงอะ
หนูแต่งตัวไม่สุภาพอ่ะ
อ๋อ
เพลง เร็ว
ยังไง
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เลยไหนไหนไหน
บ้านมันเนี่ย
หนูใส่กางเกงไม่สุภาพ
ไปเอากางเกงขายาวมาใส่เนี่ย
เออเอาเกงขายาวมาใส่
ไม่เอาเอาท่อนฮุกก่อน
แม่เดี๋ยวต่อไปเปิด เล่นเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เช็ดพื้นถูพื้น
ช็อกโกแลต ตอนเช้าคงก็ไปส่ง DM ก็เด้งไม่หยุด ปวดหัวปวดหัวปวดหัว เอาใหม่ ใหญ่หัวใจหัวใจ ปีนี้ได้แกะของขวัญ แม้จะไม่มีเธอแม้จะไม่มีใคร ฉันซื้อได้เอง ไม่ง้อหรอก
นี่ไม่ง้อหรอกเป็นไงล่ะไม่ง้อหรอก
ฉันซื้อได้เองไม่ง้อหรอก
นี่
ซื้ออะไรอ่ะ
ฮะ ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อของขวัญเหรอ
ซื้ออะไรนะ
ซื้อสองขวัญได้เองค่ะไม่ง้อหรอก
อ่า
แม้จะไม่มีเธอแม้จะไม่มีใครก็ไม่เป็นไรค่ะฉันซื้อได้เอง
เพิ่งผ่านมันเกิดไป
อ๋อ
เพิ่งผ่านมันเกิดไป
อ๋อเหรอ
เออ เพิ่งผ่านไป10กว่าวันแล้ว
เหรอ เกิดที่
จะเดือน
2 อาทิตย์แล้ว
เท่าไหร่
มกรา
มกราเหรอ
27ใช่ป่ะ 27ป่ะเออ 27
ใช่ ใช่ 27
ครบอายุเท่าไหร่
อายุ26แล้วป่ะ
ไม่ถึง22ได้ไหม
22
แม่จำได้
เออ
22
ก็เด็กจบประมาณนี้แหละ21 22
ใช่
22
เออถ้าไม่ซ้ำชั้นนะ
<laughs>
หนูไม่อยากซ้ำเท่าไหร่เลยค่ะ
พี่ไอ้ซ้ำ <laughs>
พี่ก็ไม่ซ้ำพี่ออกซะก่อน
พี่กี้ไม่เคยซ้ำ
โอ้ย ฮะ
น่ารักดีเพลง
เออเพลง
โอ้ย
เออน่ารัก
น่ารักอยู่ บอกเขาไปเปิดตามดังเลยเปิดตามโลตัสบิ๊กซีเต้นแอร์โรบิกอะเข้าอยู่
จริง ใช่ เราเดินไปเราก็เต้นไปเราร้องเองนี่ใช่ไหม
ดังดังไปเปิดตามเป็นสวนสาธารณะอะไรเงี้ยตอนเช้าอะ
มีช่อดอกไม้ใหญ่หนึ่งสองสามสี่
เออนี่ ไม้ใหญ่ ตรงนี้มีช็อกโกแลต
เออ
มากมาย ได้อยู่ดังอยู่
ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
น่ารักน่ารักน่ารักจริง จำง่ายเพลงจำง่าย
ใช่
<coughs> โอ้ย
โอ้ย
ป่วยร้านพี่ตั้งแต่กลับจากอังกฤษอะป่วยแบบป่วยมากเลย
ทำไมอ่ะ
อืม
อากาศเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นเลยฝุ่นเยอะด้วยที่บ้านซ่อมบ้านด้วย
พักผ่อนน้อย เที่ยวเยอะ
เออ
ไม่หรอก
ไม่ได้เที่ยวเลย นี่คือไม่ได้เที่ยวแบบนานมากอะนะพูดจริงไม่ได้เที่ยวคือไม่ได้แบบไปตามร้านอะพูดจริง เฮ้ยจริงจริงจริง
ไปอังกฤษก็เที่ยวฉ่ำ
ไม่ฉ่ำเที่ยวแค่พี่ชอบเขาตามมาเที่ยว 2วันเอง
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
2 วันเอง นี่ตุ๊กตา
ไม่ต้องเห็น
น่ารักนะ
ใช่ น่ารักเอานึกว่าตัวนี้ถูกที่พี่นิกกี้บอกไงคราวที่แล้วปะ
น่ารักป่ะ ตัวไหน
ข้างหลังอะ
ตัวนี้คือไอ้พุยพุยป่ะ
แพงมาก ไม่ใช่อันนี้ตัวใหม่แล้ว ตัวใหญ่กว่าเดิม
ตัวใหม่ ได้ พุยพุยอ่ะ
อยู่นู่นอยู่บนเตียงค่ะ
อ๋ออันเก่าคือพุยพุยอ่ะ
ใช่อันเก่าคือพุยพุย น่ารักอ่ะ ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
รอนาน
ตัวเท่ารันนะ
เท่าไหร่นะคะ เห็นพี่นิกกี้บอกรอนานมาก
ปีนึง ปีหนึ่ง
อันนี้คือเป็นกล่องจริงๆเลยป่ะหรือว่า
น่ารักไหม
หรือเขาทำ
อันนี้มันเป็นเซนะเป็น
เซรามิกเหรอแข็งแข็งเหรอ
ไม่เขาทำ ใช่ใช่ใช่เขาทำ
อ๋อ
แข็ง
อุ้ยเหมือนกล่องจริงๆเลยอ่ะ
ก็ทำ
น่ารักเหมือนกันนะ
เหมือนเลย
แม่น่ารักไหมล่ะ
น่ารักแต่ว่าถ้าตั้งนี้มันจะฟุด
น่ารักไหมครับแม่
แม่บอกน่ารักค่ะ
น่ารัก ไม่น่ารักเดี๋ยวกำลัง <laughs> กำลังต้อง
ไม่ตอนนี้หนูเก็บ Pop Mart อยู่
ไม่เอาไม่ให้
ก็ป๊อปปากก็น่ารักไหมที่หนูเก็บอะ
ใช่หนูซื้อลาบูบูมาตัวใหญ่
ใช่ไหม
ขนขน
แพงมากละบูบูอะ
ลาบูบูถูกกว่าพวก ถูกกว่าบู เขาบอกให้ชวน
กำลังดูอยู่ว่ามี ชวนใครอะ
ไม่รับนะสิ
หนูชวนใครไปอ่ะ
หนูไม่ได้ชวนใครเลย
มีชื่อไอซ่าชวนมาไอซ่า
หัวนกยูง
<laughs> ชื่อไอซ่า
จากบ้านแม่
หนูไม่รู้จักอ่ะ
คริสติน่าสาวจีนคือใครอ่ะ FC พิมพ์มา
หนูไม่รู้เลยอ่ะคริสติน่า
ใครนะ อ๋อไม่รู้จักสาวจูนเนี่ยไม่ค่อยรู้
สาวจีน search ไม่เป็นนะครับไม่รู้ทำไง
ไม่ถ้าเราดูครั้งนึงจะเหมือนมีประวัติมันก็จะขึ้นมาให้ เหมือนแบบถ้าเราหยุด
อ๋อ
อืม
ดูอะไรสักอย่าง
รู้อีก แล้วก็รู้ด้วย
ไม่มันก็จะเป็นฟีดขึ้นมา
อ๋อ
ไม่บางทีคนที่ FC พิมพ์มาเราไม่รู้จักไงเราก็ไม่กล้าชวนไง
ใช่
ชวนไปก็ไม่รู้คุยอะไรอ่ะ
ใช่
ไม่แล้วเขาต่างชาติคือหนูจะคุย
เขาไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้เลย
เนี่ยเออดมหูไพละหนึ่ง แต่พี่นิกกี้ผอมลงปะเนี่ย
ก็ไม่
ฮะ เหรอมีคนบอกผอมลงแต่ก็ไม่น่าจะผอมลงแล้วล่ะไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
แบบแต่หน้า
ฟิลเตอร์ป่ะ
หน้าต่อ
หน้าตอบมาก
filter TikTok ป่ะ
หนูก็ฟิลเตอร์
ใช่ไหม
<laughs> อ้าวแฟนคลับผอม
เออ ฟิลเตอร์นะบางทีว่ะ
พี่เมาส์พี่สปอตเขาขายของอยู่
อ๋อใช่พี่มาพี่
ขายของอยู่
ของอยู่ค่ะ
เมาส์กับสปอยอ่ะ มีไอ้ที่ไหนน้องน้องบ่าว on อยู่
อ๋อเหรอ
มีนี่ด้วยนะมีแบบ หรือชวนเกาหลีไม่รู้ใครชวนไปแล้ว กดไปก่อน เผื่อไม่รู้เขารับปะนะ เขารับปะวะหรือเขาไม่รับวะงี้
รับ
ฮะ
รับไหมคะ
ไม่น่ารับปะ ไนล่าอยู่เนี่ยครับอยู่แถวๆเนี่ยครับ
นิกกี้ผอมรันอ้วนใช่ค่ะรันอ้วนขึ้นค่ะ
รันก็ไม่อ้วนป่ะรันน้ำหนักเท่าไหร่อะนิดเดียวป่ะ
ตอนนี้อ้วนขึ้นแล้ว